ครับสวัสดีครับผมร้านสุรสิทธิ์แทรกเตอร์นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวนะครับตัวคูโบต้า จี แอล สองแปดศูนย์ นะครับ ตัวนี้จะเป็น ยี่สิบแปด แรงเครื่องยนต์สามสูบนะครับ four wheel อ่าพร้อมกับบุ้งจีนะครับ สวยๆนะครับ เป็นรถมือสองนำเข้าจากญี่ปุ่นนะครับ สภาพสวยๆนะฮะ ครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ไปใช้ในไร่ในสวนในฟาร์มนะฮะ ตักมันนะครับ ตักขี้วัวขี้ควายในฟาร์มนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น control เดี่ยวนะฮะนี่นะครับ control เดี่ยว control สี่ทิศครับ สภาพบุ้งจีสวยๆนะฮะ สภาพยางดีนะครับ ยางเบอร์สิบเอ็ด สอง ยี่สิบหกนะครับ อันนี้ก็มีไฟท้ายแตกเดี๋ยวเราเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ อันนี้รถอยู่ในสภาพเดิมๆนะครับ ยังไม่ได้ปรุงแต่งนะฮะ ภาพสวยๆเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวเราให้ เจ้าเก่งขับให้ดูนะครับ ระวังเหยียบหมาด้วยนะจ๊ะ <laughs> ครับตัวนี้เป็นแปดเกียร์นะฮะ เกียร์ synchromesh นะครับ อ่าลูกค้าเข้าเกียร์โดยไม่ต้องเหยียบคลัตช์ได้เลยนะฮะตัวนี้ ตัวนี้เป็นแปดเกียร์ เกียร์ synchromesh เข้าเกียร์ดันได้เลย ดันเข้าปึ๊ดปึ๊ดได้เลย เดินหน้าถอยหลังโดยไม่ต้องหยุดรถนะครับ นี่ก็แดดจะย้อนสอดย้อนแสงนิดนึงนะครับ แดดเช้าเช้า ตอนนี้ก็ วิ่งอยู่ประมาณเกียร์ เกียร์สองเกียร์สามนะฮะ ครับ สวย โอเคจอดอ่า ทดสอบไฮดรอลิกให้ดูหน่อยครับวางครับวางวางลงเลย วางลงให้สุดเลย วางลงให้สุดเลยอ่า วางลงไปอีก เอาคว่ำคว่ำครับคว่ำบุงจีคว่ำบุงจี อ่าคว่ำคว่ำบุงจีคว่ำดิ อย่างนี้ นี่อย่างนี้ คว่ำไปสุดเลยอ่าคว่ำไปสุดนะฮะ อ่านี่นะครับ สามารถยกตัวรถได้นะครับอายกหงายขึ้นหงายขึ้นครับหงายขึ้น อ่า ยกขึ้นสุดเลย ขึ้นอ่า ครับ โอเคนะครับอ่าเดี๋ยวดูไฮดรอลิกหลังครับ ไฮดรอลิกหลังใช้งานได้ปกติดีนะครับ ยกขึ้น อ่าปรับเอ็นซ้ายเอ็นขวาครับ ระบบทุกอย่างสมบูรณ์นะครับอ่ะปั่นวิดีโอครับ โอเคอ่ะปั่นกลับหลังครับ ปั่นอีกแถบหนึ่งครับ ใส่ใส่ปั่นกลับหลังครับ ใส่ตัว R นะครับ อ่าโอเคนะครับ พี ที โอ นะครับ สามารถหมุนได้สองแถบนะครับ หมุนได้ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ พี ที โอ มีห้าเกียร์นะครับ มีห้าระดับ เอ่อ หมุนปกติสี่ระดับ แล้วก็หมุนกลับหลังอีกหนึ่งระดับนะครับ เป็นห้าระดับนะครับ อ่ารถคันนี้ก็จะเป็นเกียร์ synchromesh นะฮะสภาพสวยๆนะครับ อ่า ลูกค้าก็สามารถโทรสอบถามนะครับ หรือว่าเข้ามาทดลองขับได้ที่ร้านเรานะครับ ร้านเราก็ตั้งอยู่ที่ตัวอำเภอตากฟ้านะฮะจังหวัดนครสวรรค์นะครับ เบอร์โทร ศูนย์ แปด หก หนึ่ง ศูนย์ สอง หก ห้า สอง หนึ่ง นะครับ เบอร์ก็เป็นเบอร์ ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ แปด เก้า เก้า สี่ เก้า สี่ นะครับ เบอร์เซลเก่งนะครับ อ่า ลูกค้าสามารถเข้ามาทดลองขับดูได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ขออนุญาตจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ